ในพระพุทธศาสนา ไม่ถือว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถือว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม แล้วก็อาศัย สิ่งที่เรียกว่าผัสสะเป็นจุดตั้งต้น อย่างว่าความทุกข์เกิดขึ้น รู้สึกอยู่ว่าเป็นความทุกข์เกิดขึ้น ก็ไม่มองไปในลักษณะที่ว่าเป็นตัวตน ซึ่งทำขึ้นเองแล้วก็มีความทุกข์แก่ตน แต่จะมองเห็นเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทว่าเพราะอาศัยผัสสะเช่นตากระทบรูปเป็นต้น เกิดจักขุวิญญาณแล้วก็เกิดผัสสะ เมื่อมีผัสสะแล้วก็มีเวทนาเมื่อมีเวทนาก็ต้องมีตัณหา เมื่อมีตัณหาก็มีอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นก็มีความรู้สึกที่เป็นภพเป็นชาติหรือเป็นทุกข์ ขอให้มองเห็นว่าความทุกข์นั่นเป็นเพียง ปฏิกิริยา ที่เกิดออกมาตามลำดับตามลำดับในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ซึ่งถือว่ามีผัสสะเป็นจุดตั้งต้น ผู้ที่เป็นพุทธบริษัทโดยแท้จริง เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้วจักไม่เห็นว่ามีตัวบุคคลใด ทำหรือบุคคลใดได้รับ แต่จะมองเห็นชัดลงไปว่ามันเป็นเพียงปฏิจจสมุปปนธรรม อาศัยผัสสะแล้วจึงเกิดขึ้น วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีผัสสะ หลายครั้ง หลายหน มันก็มีความรู้สึกที่ เรียกว่าเป็นทุกข์นี้เกิดขึ้นเป็นธรรมดาเท่านั้น ที่เรียกว่าทุกข์นี้ เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเท่านั้นอาศัยผัสสะแล้วจึงเกิดขึ้น ไม่กล่าวว่า เป็นคนนั้นทำคนนี้ทำหรือว่าคนนั้นช่วยทำให้คนนี้ช่วยทำให้ หรือกระทั่งว่าไม่มีอะไรเลย ถ้ามันมีก็มีแต่เพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปปนธรรม ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน จึงจะเป็นกรรมวาที ในชั้นปรมัตถธรรมในพระพุทธศาสนา ที่ถ้าจะกล่าวอย่างศีลธรรมบ้างในพุทธศาสนาก็มีกล่าวอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นในเรื่องของกรรม ศีลธรรมทั่วๆไป ว่าเรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์บ้าง นั่นก็เป็นการกล่าวในขั้นศีลธรรม ตามที่คนทั่วไปจะต้องรู้สึกหรือควรจะรู้สึก